ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศไทยของเราก็มีเรื่องคดีของคุณแตงโมนะฮะซึ่งเป็นดาราที่คนทั้งประเทศรู้จักกันดีนะฮะได้เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุที่ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยมีความคลางแคลงใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วบนเรือลำนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรพวกนี้นะฮะเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าใจจดใจจ่อมากคืออยากจะรู้ว่ามันจะลงเอยยังไงไอ้คดีความอันนี้นะฮะแล้วก็ความยุติธรรมเนี่ยมันจะสามารถเกิดขึ้นกับคนที่ตายไปแล้วได้หรือไม่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเรื่องราวพวกนี้เนี่ยทำให้คนแม่งไม่หลับไม่นอนกันแบบเป็นนึกออกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่มีข่าวเนี่ยคือหลายคนก็ติดตามพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะติดตามแต่อาจจะไม่ได้ตามดูโหนกระแสทุกอันหรืออะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ก็พี่ก็ติดตามพอสมควรว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีการพลิกล็อกอะไรกันขนาดไหนหลายคนบอกเหมือนหนังเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่าพี่ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยถ้าเกิด น้องเหนื่อยจากอันนั้นแล้ว <laughs> เหนื่อยจากเรื่องจริงที่ต้องติดตามแล้วเนี่ยพี่ก็มีทางเลือกให้เป็นภาพยนตร์สิบเรื่องที่พี่คิดว่ามันจะมี feel ของความรู้สึกแบบนี้แหละฮะความรู้สึกของการที่เราจะมาค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ตายไปแล้วและความยุติธรรมมันจะหาขึ้นได้ไหมไอการปกปิดซ่อนเร้นของคนเหล่านี้ไอการที่แบบว่ามันมีเรื่องของ conspiracy ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการเมืองอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าพี่ก็จะเลือกมาสิบเรื่องนะฮะที่พี่คิดว่ามันมีความรู้สึกมันมี feeling อะไรที่ใกล้เคียงกับคดีความที่เกิดขึ้นส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ชอบสไตล์นี้อยู่แล้วไล่อันดับไปเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขอไล่อันดับเป็น top สิบนะครับหนังที่มีความคล้ายคลึงกับคดีของคุณแตงโมมากที่สุดประมาณนั้นแล้วกันนะครับไป When Angels Sleep นะฮะอ่าเป็นหนังที่สามารถดูได้ทาง Netflix นะครับอ่าเรื่องนี้เนี่ยออกมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะฮะ When Angels Sleep นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่เขาอ่าเผลอหลับตอนขับรถเผลอหลับในอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุไปชนกับผู้หญิงคนหนึ่งเข้าอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคืนหนึ่งคืนที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยพยายามที่จะ ปกปิด พี่พูดแค่นี้แล้วกันนะฮะพยายามที่จะปกปิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการไล่ตาม เพื่อนของผู้หญิงคนนั้นที่ยังรอดชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะมันเป็นหนังเล็กๆนะฮะมันเป็นหนังต้องบอกกันนะมันเป็นหนังเล็กๆที่เป็นหนังระทึกขวัญที่ไม่ได้แบบ ตูมตามไม่ได้มีตัวละครเยอะอะไรคือแบบตัวละครมันแค่แบบ สามสี่ ตัวอะไรเงี้ยทั้งเรื่องซึ่งมันน้อยมากส่วนที่พี่ชอบของอ่า When Angels Sleep ก็คือเขาเล่ามุมมองที่ต่างไปจากที่เรามักจะรู้สึกเนื้อมาตัวละครพระเอกในเรื่องนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะแก้ไขเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย mindset ที่มันดีเขาพยายามที่จะแก้ไขเรื่องราวนี้ แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยมันเกิดความกลัวมันเกิดความหวาดระแวงอะไรขึ้นมันก็เลยแบบไม่ลงล็อกกันสักทีอะไรอย่างนี้นะฮะพี่ไม่อยาก spoil อะไรมากเอาเป็นว่าเขาเล่ามุมมองที่แตกต่างไปจากหนังสไตล์นี้เยอะพอสมควรนะฮะคือความสนุกของ When Angels Sleep เนี่ยมันคือเรื่องราวที่แบบว่าอุบัติเหตุหนึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยมันสานต่อไปถึงเหตุการณ์ ที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกว่า chain of event อะไรอย่างนี้นะคือมันเป็นเรื่องราวไปเป็นห่วงโซ่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนั่นคือความสนุกของเรื่องนี้นะฮะก็เลยอยากลองแนะนำให้ไปดูมีให้ดูใน Netflix นะครับสามารถหาดูได้นะครับ เรื่องนี้หลายคนอาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับอ่านั่นก็คือเป็นหนังสเปนนะฮะชื่อเรื่องว่า The Invisible Guest นะครับเป็นเรื่องราวของนักธุรกิจคนหนึ่งที่เขาตื่นขึ้นมาในโรงแรม พร้อมกับเมียของเขาที่ตายไปแล้วนะฮะซึ่งเขาอยู่ภายในห้องโรงแรมที่ถูกล็อกเอาไว้อะไรประมาณนี้นะฮะสิ่งแรกที่เขาทำเนี่ยเขาก็ ไปติดต่อทนายเพื่อที่จะ มา หาว่ามันจะหาทางออกยังไงนะมันจะมีความคล้ายคลึงกับเหตุการณ์จริงของแตงโมที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ไหมเป็นนักธุรกิจที่ค่อนข้างจะมีมีเงินมีความรวยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็พยายามจะปกปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็พยายามจะค้นหาว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนนั้นทำไมเมียมึงถึงมานอนตายอยู่ตรงนี้มึงพูดความจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี่คืออะไรที่ตรงไปตรงมากับคดีของคุณแตงโมมากนะฮะพี่ค่อนข้างจะชอบหนังเรื่องนี้ด้วยความที่แบบว่ามันมีความพลิกล็อกไปเรื่อยๆถูกไหมมันมีความพลิกล็อกหักมุมค่อนข้างเยอะตลอดทั้งเรื่องนะซึ่งพี่ว่าคนไทยน่าจะชอบด้วยความที่สไตล์แบบมันมันหักมุมหลายครั้งมากถ้าน้องดูน้องจะรู้ว่าไอ้เหี้ยแม่งหักมุมหลายรอบมากแล้วก็แบบค่อนข้างจะพลิกล็อกไปเรื่อยแล้วเนื้อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้มันค่อนข้างน่าติดตามนะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าคนไทยถูก ถูกใจแน่นอนคือถ้าน้องยังไม่ได้ดูอีกนะ Invisible Guest รับรองถ้าชอบคือถ้าเกิดนอนไม่หลับกับคดีแตงโมมาแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็ทำให้มึงนอนไม่หลับได้เหมือนกันนะฮะก็แนะนำนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ A Simple Plan นะครับ A Simple Plan อ่ามันเป็นเรื่องราวของเพื่อนสามคนที่ไปเจอกับเงินจำนวนหลายล้านที่ตกลงมาพร้อมกับเครื่องบินนะฮะเครื่องบินลำนึงที่ตกลงมาในทะเลสาบอะไรอย่างนี้เขาก็ไปเจอแล้วก็พยายามที่จะเอาเงินอันนั้นเนี่ยเอาเงินตัวนั้นเนี่ยมาใช้ เป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าเงินเนี่ยเงินจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยมันมีเจ้าของแน่นอนฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีการไล่ล่าอะไรกันเกิดขึ้นมีการปกปิดซ่อนเร้นมีการหักเหลี่ยมอะไรกันเกิดขึ้นภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยกำกับโดยแซมไรมี่นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่พี่ชอบมากของเขานะเผลอๆพี่ชอบกว่ามากกว่า Evil Dead ด้วยซ้ำไปด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยเข้มข้นมากมีหนังน้อยเรื่องมากที่พี่จะใช้คำว่าเข้มข้นกับมันเรื่องนี้นี่เข้มข้นมากแบบเนื้อเรื่องมันโอ้ยเชี่ย เนื้อเรื่องมันแบบว่ามันมันมีการแบบเฮียเขาเอาเงินไปซ่อนตรงนี้แล้วจะต้องทำไงต่อว่าแล้วเออมึงใครจะมาล่ามึงอีกว่าแล้วคน มันจะมีแบบคือตัวละครสามตัวเนี่ยมันมีความคิดที่แตกแตกต่างกันไปตัวเอกสามตัวนะตัวนึงเนี่ยต้องการเอาเงินไปซ่อนมึงตรงนี้ก่อนมึงทำตามแผนมึงเชื่อกูอีกคนนึงแม่งแบบสติไม่ค่อยดีนึกออกป่ะมันก็เลยมีความหวาดระแวงมีความกลัวว่าเขาจะมาฆ่ากูหรือเปล่าที่กูเอาเงินมาอะไรเงี้ยมันก็เลยมีการแบบหักเหลี่ยมอะไรกันเกิดขึ้น กูรักหนังเรื่องนี้มากใช้คำว่ารักได้เลย feel หนังเรื่องนี้นี่ setting จะเกิดขึ้นใน อ่าเขาเรียกว่าภูมิประเทศที่เป็นน้ำแข็งเป็นหิมะอะไรเงี้ยมันก็จะมี feel คล้ายๆกับเรื่องฟาโก้ถ้าเกิดใครเคยดูฟาโก้ก็จะรู้ว่า feel มันประมาณไหนเรื่องนี้ก็จะอะไรประมาณนั้นเลยนะ นี่คือหนังอาชญากรรมอีกเรื่องนึงที่พี่โคตรรักเลยนะครับก็ขอแนะนำให้ไปดูนะฮะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการฆาตกรรมอะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการที่แบบเห็นแก่ตัวมีความเห็นแก่เงินอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นมันถูกไหมมันก็จะมีความคล้ายๆกับคดีของแตงโมอีกนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เรื่องต่อมานะก็คือเรื่องนี้ไม่เคยมีใครพูดถึงเลยไม่เคยเห็นใครพูดถึงเลยนะฮะแต่ว่าพี่ชอบมากนะครับเชปปาควิดดิกนะฮะเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งในสหรัฐนะครับเป็นเมืองเล็กๆอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องเป็นชื่อเมืองของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ มันเป็นเรื่องราวของนายกเทศมนตรีหรือนักการเมืองหรือสักอย่างนี่เขากำลังจะเข้าแคมเปญเลือกตั้งอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคืนคืนหนึ่งคืนที่เขากำลังฉลองที่เขากำลังจะแบบว่าได้รับการเลือกตั้งแล้วเนี่ย เขาก็เมาจนประสบอุบัติเหตุฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในรถ ด้วยกันกับเขาเนี่ยตาย นะ มันก็เลยเป็นเรื่องราวของนักการเมืองคนหนึ่งที่พยายามจะปกปิดศพที่เกิดขึ้น นี่คือหนังที่แบบไอ้เหี้ยมัน มันแบบ สนุกมากมันสนุกมากมันจะมีความแบบเราไม่ได้รู้สึกเอาใจช่วยนักการเมืองตัวนี้นะเรารู้สึกว่าไอ้เชี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่ความยุติธรรมมันจะถูกส่งนึกออกมามันนึกออกมันจะมีความอย่างนี้มันจะสนุกสำหรับพี่จะมีความสนุกมากแล้วก็จะมีอย่างที่เราคุ้นเคยกันก็คือมีการแบบต้องเอาทนายมาแล้วมาช่วยอ่าแล้วก็พยายามจะทำยังไงดีให้อ่าอุบัติเหตุครั้งเนี้ยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่มีไม่มีใครตายไม่มีอะไรนึกออกปะ มันมีความปกปิดซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้นี่คือหนังที่แบบไอ้เหี้ยสำหรับพี่สนุกแต่ไม่รู้ทำไมไม่ค่อยมีใครพูดถึงด้วยความที่มันไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทยด้วยนะฮะก็เป็นไปได้พี่ก็อยากสนับสนุนเขาแต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนหนังที่เราจะได้ดูนึกออกไหมถ้าเกิดน้องชอบสไตล์นี้นะสไตล์แบบปกปิดซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้แล้วตัวละครเอกเป็นนักการเมืองอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แชปปักวิดดิกครับแนะนำเลยนะครับ River Age นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังยุค แปดสิบ ที่พี่ชอบมากนะฮะมันเป็นเรื่องราวของนักเรียนม.ปลายคนหนึ่งที่มันไปฆ่าแฟนมันนะมันฆ่าแฟนตัวเองแล้วมันก็กลับมาโม้กับเพื่อนในโรงเรียนว่ากูเนี่ยฆ่าแฟนกูแล้วมึงมึงเชื่อไหมกูฆ่าแฟนมันแล้วมันมันมันเป็นหนัง character study นะฮะคือตัวละครตัวนี้เกิดอะไรขึ้นในจิตใจของมันมันมีความคิดอะไรของมัน แล้วก็ reaction ของตัวเด็กๆเหล่านี้แต่ละตัวเนี่ยพี่ชอบมากเพราะว่ามันมีความ real มากเว้ยเด็กบางคนก็ไม่เชื่อเด็กบางคนก็เฮ้ยอะไรวะมึงทำอะไรของมึงวะเด็กบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องตลกเป็นโจ๊กที่มึงมาอะไรกันเรื่องว่านี่คือหนังเล่าเรื่องเกี่ยวกับการตายของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้แบบเยือกเย็นเยี่ยเยี่ยเย็นจะเยือกมากเยือกเย็นสำหรับพี่เนี่ยคือแบบว่ามันไม่โฉงฉางเวลาปกติเนี่ยเราดูหนังอาชญากรรมหนังซ่อนเร้นหนังปกปิดอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะมีความโฉงฉางในการนำเสนอแบบทุกคนตัวละครทุกตัวจะ reaction แบบเดียวกันคือแบบเห็นศพแล้วก็ <laughs> ศพใครตายวะ กูว่ากูว่าศพ กูว่าศพทุกคนจะ reaction ประมาณนี้แต่หนังเรื่องนี้มันเย็นเยือกมากมันทำให้เห็นถึงความตายจริงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทุกคนแม่งนึกออกไหมคดีของแตงโมเนี่ยนึกสภาพว่าคดีของคุณแตงโมเนี่ยมันมันเป็นไปได้ที่มุมไหนมุมนึงของประเทศนี้เนี่ยมันยังมีคนนั่งหัวเราะอยู่อะนึกออกไหมแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้มันก็จะมีอารมณ์อะไรประมาณนั้นด้วยมีคีนูรีฟแสดงด้วยนะฮะที่สำคัญคือมันเป็นเด็กในโรงเรียนโรงเรียนนึงแล้วก็เป็น อ่ามีความเป็น character study นะคือเราต้องใช้ความเข้าใจในในความคิดของคนที่ ฆ่าคนอะไรงั้นด้วยนะคือ น้องถึงจะอินนะนะเวลาพูดพี่ว่า character study เนี่ย มันหมายความว่าตัวละครมันเข้าใจยากนะ มันหมายความว่าแค่นี้จริงๆเลยถ้าเกิดใช้คำว่า character study เนี่ยแสดงว่าตัวละครเอกหรือตัวละครตัวไหนสักตัวเนี่ยมันเข้าใจยากฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องดูหนังแบบนี้นะฮะน้องต้องพยายามเข้าใจมัน ลองพยายามคิดตามมันดูว่ามันคิดอะไรอยู่ในหัวของมันมันเกิดอะไรขึ้นในจิตใจของมันอะไรประมาณนี้นะ River Age ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่แนะนำมากเลยนะครับ อันดับที่ห้าเนี่ยนั่นก็คือผู้สนับสนุนของเรานะฮะช่องนี้จะทำจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีผู้สนับสนุนเหล่านี้นะพี่รู้สึกรักเขารู้สึกหลงไหลในตัวพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเทอร์มิเนตไม่ว่าจะเป็นเสียซีไม่ว่าจะเป็นวัฒพลไม่ว่าจะเป็นคอนนี่ไม่ว่าจะเป็นแจ็คแอดแจ็คสวอโลไม่ว่าจะเป็นน้องนุไม่ว่าจะเป็นน้องนบไม่ว่าจะเป็นหนุ่มบาร์ไม่ว่าจะเป็น พี่รักทุกคน พี่หลงไหลทุกคน พี่รู้สึกว่า อยากจะให้ทุกคน รักพี่เหมือนที่พี่รักน้องเราจะรักกันตลอดไป อันดับที่ห้านะครับ นั่นก็คือ Mystic River นะครับ นี่คือหนังสืบสวนสอบสวนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของเพื่อนสามคนที่ เคยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็ก จนทั้งสามคนเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวเอง คนหนึ่งเป็นตำรวจสายสืบ คนหนึ่งเป็นแก๊งสเตอร์ อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายธรรมดาที่อยู่กับครอบครัว แต่ว่าเรื่องราวมันเกิดพลิกผันขึ้น มีวันหนึ่งเนี่ย ลูกสาวของแก๊งสเตอร์เนี่ยถูก ฆาตกรรมเสียชีวิตไปนะฮะ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง Mystic River ที่เขาพยายามจะค้นหาว่าจริงๆแล้ว ใครเป็นคนฆาตกรรม เด็กผู้หญิงคนนี้กันแน่แล้วเพื่อนทั้งสามคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรกับการตายของเด็กผู้หญิงคนนี้หรือเปล่านะฮะ นี่คือ หนังที่พี่ขอเรียกว่าแม่งคือโศกนาฏกรรมเลยก็ได้ เพราะว่าสำหรับพี่มันมันหม่นมากๆนะฮะ อันนี้คือมันจะหม่นมากๆ มันเป็นหนังสืบสวนสอบสวนที่ ค่อนข้างเล่นกับดราม่าได้ดีมากๆนะฮะ เรียกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของ Clint Eastwood เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าการตายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกับเพื่อนทั้งสามคนเลย เพราะว่า แต่ละคนก็มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือเหมือนกับตำรวจก็เป็นเพื่อนเก่าอะไรเงี้ย อีกคนนึงก็เป็นคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดน้องชอบแบบสไตล์แบบ Zodiac แบบเซเว่นอะไรงี้นะฮะ Mystic River เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ สามารถเทียบชั้นได้กับพวกเซเว่นพวก Zodiac ได้ สบายมากนะฮะ นั้นขอแนะนำเลยนะครับ Mystic River นะครับ เรื่อง Caliber นะฮะ หนังเรื่องนี้พี่รักมากนะ เป็นหนึ่งในหนังที่พี่โคตรรักเลยนะฮะ เป็นเรื่องราวของเพื่อน สองคนที่ไปเที่ยวล่าล่าสัตว์ในช่วงวันหยุดอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วเข้าไปกลางป่าอะไรงี้ ทั้งสองคนเนี่ยก็อ่าก็ไปยิงกวางไปยิงอะไรงั้น จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นก็คือไปยิงเด็กคนหนึ่งเข้าในป่านะฮะ มันก็เกิดเรื่องราวที่แบบว่าไอ้เหี้ยกูยิงเด็กคนหนึ่งอยู่ในป่าที่ไม่มีใครเห็น ฉะนั้นเนี่ยเราก็ปกปิดมัน อย่าให้ใครรู้ทำเหมือนกับเรื่องราวนี้ไม่เกิดขึ้น นั่นก็คือเรื่องราวของ Caliber นะฮะ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันก็จะมีคนในเมืองเนี่ยพยายามตามหาว่าเด็กคนนี้ได้หายไปไหนอะไรยังไง แล้วก็เพื่อนสองคนเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามอะไรขึ้นมากมาย มันเกิดการแบบทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเกิดขึ้น นึกออกไหมมันแบบความรู้สึกของการปกปิดอะ การปกปิดซ่อนเร้นนี่นี่แหละคือความรู้สึกที่แบบไอ้เหี้ยบางคนแบบน้องอาจจะ คือน้องบางคนอาจจะไม่เคยทำอะไรที่แบบมันผิดขนาดนี้มาก่อนแล้วมันมันยังนึกไม่ออกว่ามันรู้สึกไงแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ก็ไม่เคยทำแต่พี่คิดตามแล้วกูสนุกมากไม่รู้ทำไมนะกูชอบหนังสไตล์นี้มากจนทำหนังสไตล์นี้ขึ้นมาเรื่องนึงเลยนึกออกไหมฮะคือพี่ก็ถ่ายหนังสไตล์นี้ขึ้นมาเลยนึกออกไหมเหตุผลที่พี่รัก Caliber มากก็คือมันมีพล็อตในเรื่องของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นกับคนสองคนนึกออกไหมน้องลองนึกง่ายๆนะเบื้องหน้าเนี่ยเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่อยู่บนเรือของคุณแตงโมนึกออกไหมแต่เบื้องหลังเนี่ยเชื่อไหมมันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นมันมีการแบบไอ้เหี้ยแบบหลังจากเนี้ยคนพวกนี้ไม่อยากคบกันแน่นอนหลังจากนี้เนี่ยคน ห้าคนเหล่านี้เนี่ย ไม่อยากจะมาเป็นเพื่อนกันนะ ไม่ว่ามึงจะตกลงปรงใจกันแค่ไหนก็ตามว่าไอ้เหี้ยแบบเออเหี้ยเราเราพูดอย่างนี้คือเขาฉี่ท้ายเรือนะมึงพูดให้เหมือนกันนะว่าเขาฉี่ท้ายเรือนึกออกไหม แต่พอหลังจากเหตุการณ์เนี่ยมันไม่มีใครอยากมาคบพี่ก็ไม่ได้อยากจะเขาเรียกว่าด่วนสรุปหรืออะไรอย่างนั้นนะแต่ว่า มันชัดเจนว่ามันมีอะไรบางอย่าง ที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเป็นจริงของเรือลำนั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มี feel อะไรประมาณนั้นพี่ขอแนะนำเลยนะคาลิเบอร์เป็นอีกเรื่องนึงที่พี่รักมากนะครับ เรื่องต่อมานะครับเป็นหนังของเสด็จพ่อที่ทุกคนชอบกันมากนะหนังของโนแลนที่หลายคนไม่ค่อยพูดถึงส่วนใหญ่จะพูดถึงแต่ Inception พูดถึงแต่ Tenet อะไรพวกนั้นนะแต่ว่านี่คือหนังโนแลนที่พี่ชอบมากที่สุด ที่พี่รักมากที่สุดนั่นก็คือ Insomnia นะมันเป็นหนังรีเมคของ จากหนังสวีเดนนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็ดีนะครับเวอร์ชันที่โรบินวิลเลียมแสดงกับอาปาชิโน่นะนี่คือแบบโอ้ยเชี่ยกูชอบมากมันเป็นเรื่องราวของตำรวจคนหนึ่งที่นำแสดงโดยอาปาชิโน่นะฮะเขาพยายามที่จะสืบหาคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นใน阿拉สกาซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่พระอาทิตย์ไม่มีวันตกฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นกลางวันตลอดเวลาแม้ว่ามึงจะตีสองตีสามตีสี่แล้วก็ตามมันจะเป็นกลางวันเนอะมานี่คือเมืองจริงๆที่มีอยู่ในโลกจริงๆนะครับ setting ดีมาก setting ดีมากด้วยความที่แบบไอ้เหี้ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือ อาปาชิโน่เผลอไปฆ่าเพื่อนตัวเองตายตำรวจยิงตำรวจตายแล้วเขาก็ต้องพยายามที่จะปกปิดอุบัติเหตุอ่ะนึกออกไหมมันคืออุบัติเหตุแต่ด้วยความที่แบบมึงอยู่ในเมืองที่แบบมันไม่มืดอ่ะ มึงนอนไม่ได้นึกออกว่านั่นก็คือที่มาของชื่อเรื่อง Insomnia ก็คือแบบโรคนอนไม่หลับ มึงนอนไม่ได้มึงต้องตื่นอยู่ตลอดเวลากับความคิดที่แบบมึงฆ่าเพื่อนของมึงไปมึงฆ่าเพื่อนร่วมงานของมึงไปคนนึงแล้วมึงปกปิดเอาไว้โอ้โหเชี่ย นี่คือ มันได้ทั้งพล็อตในเรื่องของภายนอกนั่นก็คือเรื่องราวที่แบบจะต้องปกปิดไว้แล้วก็มีฆาตกรคนหนึ่งซึ่งนำแสดงโดยโรบินวิลเลียมอะไรเงี้ยกับ conflict ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตัวตำรวจเองนี่คือแบบสำหรับพี่นี่แบบมึงคิดได้ไงว่าพล็อตนี้ มึงคิดพล็อตนี้ได้ยังไงวะ กูโคตรชอบมันแบบโอ้ยเชี่ยมันแบบทุกอย่างมันลงตัวมากมัน perfect มากสำหรับพี่อะ และเวอร์ชั่นของโนแลนก็ดีเหมือนกันนี่คือหนังระทึกขวัญอันดับต้นๆในใจพี่เลยนี่คือแบบการปกปิดซ่อนเร้นศพที่เกิดขึ้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะกูรักหนังเรื่องนี้มากใครยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ของเสด็จพ่อโนแลนเนี่ยแนะนำให้ไปดูเสด็จพ่อโนแลน เรื่องต่อไปเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยเห็นมีใครพูดถึงเท่าไหร่นะฮะนั่นก็คือเรื่อง Super Dark Time นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุค เก้าสิบ ของกลุ่มเพื่อนเด็กๆวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเล่นพิเรนเอาดาบไปเล่นกันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับเด็กคนหนึ่งจนเสียชีวิตก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นไว้เช่นเดียวกันนะคือทำเหมือนกับประมาณว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่พวกคนที่ยังมีชีวิตอยู่สามคนที่เหลือเนี่ยทำเป็นไม่รู้เนอะมั้ยทำเป็นแบบเราไม่รู้ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นกันในกลุ่มของเพื่อนสามคนนี้ กับคนที่แบบยังมีชีวิตอยู่อะไรงี้นะนี่คือหนังที่สำหรับพี่นะระทึกมากๆตื่นเต้นเฮี้ยๆเอางี้แล้วกันถึงแม้ว่าช่วงท้ายๆภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะออกเป็นทางแบบจะมีความ slasher นิดนึงมีกึ่งกึ่ง slasher นิดนึงแต่ว่าส่วนตัวพี่นะระหว่างทางของภาพยนตร์เรื่อง Super Dark Time นี่คือแบบระทึกถึงใจอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นหนังที่ให้ feel ของความเป็น เก้าสิบ ได้ดีมากนะคือเราแทบดูไม่ออกน้องนึกสภาพแบบหนังเรื่องแฟนฉันน่ะแล้วอยู่ดีๆแม่งไอ้แจ็คแม่งไปกระโดดเชือดของน้อยหนาแล้ว หกขล้มหัวโขกก้อนหินตายอะไรเงี้ยแล้วกลุ่มทั้งเด็กทั้งกลุ่มของแน็กชาลีแล้วก็น้อยหนานี่แม่งรวมหัวกันบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอุบัติเหตุอารมณ์ประมาณนั้นน่ะนึกออกปะอารมณ์แบบหนังแฟนฉัน <laughs> นี่คือหนังที่แบบระทึกมากสำหรับพี่สนุกมากน้องต้องดูสักครั้งนะน้องต้องลองดูสักครั้ง อันดับหนึ่งของหนังที่มีความคล้ายคลึงกันกับคดีปกปิดซ่อนเร้นอะไรคล้ายๆกันกับคดีของคุณแตงโมนะฮะนั่นก็คือ Redemption Night หรือว่าคืนไถ่บาปนะครับเป็นหนังไทยเรื่องเดียวในลิสต์นี้นะที่พี่ว่านี่คือหนังดีมากๆเรื่องหนึ่ง เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ เขาพยายามจะขับรถกลับบ้านในช่วงวันปีใหม่แล้วก็มีช่วงที่เขาต้องขับผ่านต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้แล้วก็เกิดประสบอุบัติเหตุชนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามันก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนี้เนี่ยพยายามที่จะซ่อนเร้นศพผู้หญิงเด็กคนนี้เอาไว้แต่เรื่องราวในคืนคืนเดียวเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ว่ามีอะไรแปลกแปลกประหลาดเกิดขึ้นในเมืองเมืองนี้ที่เขาอยู่นะฮะนี่คือหนังระทึกขวัญที่มี feel อารมณ์แบบ No Country for Old Men อย่างนั้นไหม Get Out อะไรอย่างนั้นไหมมีมี feel อะไรประมาณนั้นเลยผสมผสมกันเข้าไปนี่คือหนังที่ดีมากๆหนังไทยที่ดีที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะฮะพี่บอกก็เลยว่าหนังเรื่องนี้น่าจะโดนใจใครหลายคนแน่นอนถ้าเกิดน้องชอบหนังสไตล์ที่แบบซ่อนเร้นปกปิดซ่อนเร้นอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เป็นหนังที่สร้างขึ้นมาจากเรื่องจริงซึ่งพี่เชื่อว่าคนทำหนังเรื่องนี้น่าจะมี อนาคตอันยาวไกลในวงการภาพยนตร์ไทยลองไปหาดูได้นะครับ Redemption Night หรือว่าคืนไถ่บาปก่อนจากกันไปเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนมากเลยนะครับที่ ติดตามพี่แล้วก็ donate นะ donate สนับสนุนมาอย่างหนาแน่นทุกคนเลยนะครับเสี่ยซีนะครับทั้งเสี่ยเทอร์มิเนตทั้งเสี่ยวัฒพลนะครับทั้งเสี่ยคอนนี่นะครับทั้งเสี่ยแจ็คแอดนะครับทั้งเสี่ยแจ็คสวอลโลนะครับทุกคนนะเสี่ยเสี่ยหลายๆนะครับที่ สนับสนุนพี่ขึ้นมาให้ให้พี่สามารถทำช่องต่อไปได้อันนี้ต้องขอบคุณจากใจคืออยากจะ ทำแบบ คลิปสักคลิปหนึ่งที่กูไม่ต้องทำอะไรเลยกูนั่งไหว้ แฟนคลับทุกคนแล้วก็ไหว้ขอบคุณ นั่งคุกเข่าแล้วว่ากูอยากทำมากนะไหว้ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาขนาดนี้ขนาดช่องพี่เนี่ยแบบแค่แบบไอ้เหี้ยแบบคนติดตามแค่สี่พันคนนึกออกว่าคนติดตาม สี่พัน คนนี่แบบเหนียวแน่นมากพี่พี่รู้สึกแบบประทับใจมากบอกตามตรงนี้คือประทับใจมากที่ ทำไมเขาถึง ทำเพื่อเราขนาดนี้วะนี่แบบซึ้งพูดแล้วอีน้ำตาไหลนะขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ที่ ชอบพี่ขนาดนี้นะฮะตอนที่พี่ถ่ายทำตอนนี้เนี่ยคดี ของคุณแตงโมก็ยังยังไม่มีความยุติธรรมอะไรที่มันชัดเจนตอนนี้เรายังแค่แบบตามเบาะแสที่มันมีมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆนึกออกไหมก็เหมือนกับในหนังที่ดูนี่แหละนะระหว่างที่เรารอดูความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยเราก็ดูหนังพวกนี้ไปเรื่อยๆไหมไล่ดูไปเรื่อยๆถ้าน้องที่ยังไม่เคยดูอะไรเงี้ยลองไล่ดูไปเรื่อยๆนะฮะส่วนตัวพี่นะพี่ไม่ได้รักพี่บอกตามตรงพี่ไม่ได้รักคุณแตงโมนะครับพี่พี่ไม่ไม่ได้ติดตามผลงานเขาแต่พี่ติดตามคดีนี้แล้วพี่รู้สึกสงสารเราซิมพัติกกับเขาได้คือเราสงสารผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเพิ่งจะเจอกับชีวิตที่มันดีมากขึ้นเขาเพิ่งจะเจอกับความรักที่มันดีๆเขาเพิ่งจะเจอกับเพื่อนที่ดีๆอะไรเงี้ยแล้วเขาต้องมาจากไปด้วยเหตุการณ์ที่แบบว่ามันไม่สมควรที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งที่แบบมันเขาไม่สามารถเรียกร้องได้แล้วนึกออกไหมเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเลยแล้วไม่มีตัวแทนด้วยซ้ำไปแม้แต่คนในครอบครัวของเขาเนี่ยยังไม่อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้เขาเลยนึกออกปะนี่คือสิ่งที่ทำให้พี่สงสารเขามากทำให้พี่รู้สึกแบบเห็นใจเขาอะเห็นใจเขามากบอกตามตรงกูไม่แคร์ว่าข้อกฎหมายจะเป็นไงนะมึงจะไปตกลงกันเรื่องเงินเรื่องอะไรก็พี่ไม่แคร์มึงไปตกลงอะไรพี่ไม่สนใจนะฮะพี่แค่อยากจะให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่งอะ แค่นั้นเลยเว้ยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเรียกร้องไม่ได้แล้วให้มันเป็นตัวอย่างว่าเหี้ยความยุติธรรมมันยังมีอยู่นะ มันยังสามารถเป็นไปได้นะซึ่งก็อาจจะยากในเรื่องของทางกฎหมายพี่ไม่เก่งกฎหมาย พี่เกิด ราศีลิบรานะฮะราศีลิบราที่กูไม่เคยเชื่อในเรื่องของกฎหมายคือกฎหมายเนี่ยมันมีความประนีประนอมเยอะนะฮะมันมันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาพี่ไม่ได้ว่าเกลียดกฎหมายอะไรงั้นแต่พี่แค่ อยากหาความยุติธรรมให้เกิดขึ้นกับมนุษย์คนหนึ่งอ่ะมึงนึกสภาพแบบมนุษย์คนหนึ่งอ่ะที่เขาควรจะได้รับความเป็นธรรมที่เขาควรจะได้ฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่นะเอาใจช่วยทั้งคนที่อยากจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันมันกระจ่างขึ้นอยากจะทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่จบแบบนี้นึกออกไหมมันไม่จบแบบนี้ ซึ่งในหนังที่น้องไปดูเนี่ยมันก็จะจบประมาณนี้หลายเรื่องกัน มี มีหนังของพี่ที่พี่แนะนำไปเนี่ยมีจบแบบประมาณประมาณนี้หลายเรื่องเหมือนกันนะฮะก็ลองไปดูแล้วกันฮะค้นหาดูเองพี่ไม่อยาก spoil อะไรมากนะครับเพราะว่าถ้า spoil ให้ฟังเฉยๆอีกอย่างหนึ่งพี่ไม่อยากให้ไม่อยากแนะนำให้น้องไปดูเทป spoil ถ้ามันมีหนังเรื่องที่พี่แนะนำมาแล้วน้องไปดู spoil เนี่ยพี่แบบ มันไม่ส่งผลเลยสำหรับพี่มันแบบ เหมือนน้องไม่ได้ดูอย่างนี้กันน้องไปฟังคนเล่ามันจะเพื่ออะไรอ่ะน้องไปฟังคนเล่าเพื่ออะไรน้องไปดูเองประสบเองมันคือส่วนหนึ่งประสบการณ์อ่ะ experience ของน้องเองอ่ะ น้องจะให้คนอื่นมากอกใส่ปากทำไมนึกออกไหมอย่าขี้เกียจขนาดนั้นมันคือหนังอ่ะน้องนอนดูเฉยๆอ่ะ อย่าขี้เกียจแม้แต่ลืมตานึกออกปะ น้องขี้เกียจลืมตาขนาดนั้นเลยเหรอน้องอย่าไปถึงขั้นนั้นนะอย่าไปถึงขั้นนั้นฉะนั้นเนี่ยไปหาดูเองแล้วกันนะฮะก็วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันนะครับอ่ามี list อะไรอยากให้พี่ทำอีกไหมก็พูดกันเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาประมาณนี้นะครับเจอกันใน Top สิบอันหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ